بسم الله الرحمن الرحيم.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องครับเราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่หนึ่งนะครับเราได้ อธิบายถึงความหมาย นะครับในด้านวิชาการในด้านภาษาของคำว่าเตาฮีดคืออะไร นะครับต่อมานะครับเราก็จะมาบอกว่า วิชาการให้เอกภาพที่เราเรียกว่าเตาฮีดนั้นมีกี่ประเภทและก็อะไรบ้างนะครับฉะนั้นอัตเตาฮีดเนี่ยนะครับได้แบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งเลยเราจะเรียกว่า เตาฮีดอัลรุบูบียะห์ นะครับคำว่าเตาฮีดอัลรุบูบียะห์นั้นนะครับคำว่ารุบูบียะห์มาจากรากศัพท์คำว่าอัลร็อบฉะนั้นในความหมายของ เตาฮีดรุบูบียะห์หมายถึง การศรัทธาอย่างบริสุทธิ์ใจว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง ผู้ทรงจัดการผู้ทรงบริหารควบคุมจักรวาลและนรกสวรรค์ นะครับด้วยกับพระองค์เองโดยที่ไม่มีภาคีใดๆเลยมาร่วมกับพระองค์ นะครับคือการเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดอัลลอฮ์เป็นผู้จัดการบริหารต่างๆ หลักฐานที่บ่งชี้ถึงเตาฮีดรุบูบียะห์อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะละอินซะอันตะฮุมมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ลายะกูลุนนัลลอฮ์กุลิลฮัมดุลิลลาฮิบัลอักซารุฮุมลายะละมูน และถ้าเจ้าถามพวกเขา ใครเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน แน่นอนพวกเขาก็จะกล่าวว่าอัลลอฮ์ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด บรรดาการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ แต่ทว่าส่วนมากพวกเขา ไม่รู้นี่คือหลักฐานที่บ่งชี้ถึง การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ ในเรื่องของการสร้างในเรื่องของการจัดการนะครับบรรดาผู้ที่มีภาคีต่ออัลลอฮ์ในยุคก่อนที่เราเรียกว่ามุชริกีนนั้น ก็มีความเชื่อเหมือนกับมุสลิมพวกเราเชื่อก็คืออัลลอฮ์เป็นผู้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้น ไม่ได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว เวลาพวกเขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ พวกเขาก็จะมีรูปปั้นรูปเจวิตในการเคารพสักการะอยู่ด้วย นี่คือความหมายในแง่ของเตาฮีดอัลรุบูบียะห์ ประเภทที่สอง เตาฮีดอัลฮุลูฮียะห์ คำว่าเตาฮีดอัลฮุลูฮียะห์นั้น มาจากรากศัพท์คำว่าอิละห์ หรือว่าเราจะเรียกเตาฮีดประเภทนี้ว่าเป็นเตาฮีดอัลอิบาดะห์ ในความหมายของเตาฮีดประเภทที่สองคือการศรัทธาอย่างบริสุทธิ์ใจว่าอัลลอฮ์ คือผู้ที่เหมาะสมแก่การอิบาดะห์ผู้ที่คู่ควรแก่การอิบาดะห์ในการกราบไหว้ ในการวิงวอนในการขอความช่วยเหลือเพียงผู้เดียว โดยที่ไม่มีภาคีใดๆร่วมกับพระองค์ และแสดงออกด้วยกับการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การกล่าว การเชื่อพร้อมกับการปฏิบัติ หลักฐานในเตาฮีดประเภทนี้ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่า วะอ์บุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอา และจงเคารพสักการะอัลลอฮ์เถิด และอย่าได้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นภาคีกับพระองค์ นี่คือความหมายของเตาฮีดอัลฮุลูฮียะห์ นั่นหมายถึงว่าเป็นเตาฮีดอิบาดะห์ เราจะต้องเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว เราจะต้องวิงวอนขอพรต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว เราจะต้องบนบานต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว เราจะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว ฉะนั้นเรื่องอิบาดะห์ต่างๆ เราจะต้อง ให้สิทธิ์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งเตาฮีดประเภทนี้ คนในยุคก่อนที่เราเรียกว่ามุชริกีน พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้มีเตาฮีดประเภทนี้ ประเภทที่สาม เราจะเรียกว่าเตาฮีดอัสมะวะซิฟาต เตาฮีดประเภทนี้ มีความหมายว่าการยึดมั่นและการศรัทธาว่าอัลลอฮ์ทรงมีพระนามและคุณลักษณะอย่างครบถ้วน โดยที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ ดังที่พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่า วะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟะดอูฮุบิฮาวะซะรุลลซีนยุลฮิดูนฟีอัสมาอิฮิ ซะยุจซาวนะมากานูยะมะลูนและอัลลอฮ์นั้นทรงมีบรรดาพระนามอันสวยงาม ดังนั้นพวกเจ้าจงเรียกหาพระองค์ด้วยกับพระนามเหล่านั้นเถิด และจงปล่อยบรรดาผู้ที่ทำให้เฉยเฉยในบรรดาพระนามของพระองค์เถิด พวกเขานั้นจะถูกตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้กระทำเอาไว้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ นี่คือความหมาย ในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในด้านลักษณะของพระองค์ ในด้านนามของพระองค์ ว่า คุณลักษณะของพระองค์และพระนามของพระองค์นั้น ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ฉะนั้นเราจะต้องเชื่อ พระนามของพระองค์ เชื่อคุณลักษณะของพระองค์ ตามที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอาน ตามที่พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นามของพระองค์นั้นครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีข้อบกพร่องใดๆ และผู้ใดก็ตามที่นำพระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเปรียบเทียบกับสิ่งอื่น เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นได้มีความสงสัยและไม่มีความเชื่อมั่นในหลักศรัทธาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่พระองค์ ได้กล่าวเอาไว้ฉะนั้นท่านพี่น้องครับนี่คือเตาฮีดต่างๆที่ บรรดาผู้รู้นั้นได้แบ่งเอาไว้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้ถูกระบุเอาไว้ในอัลกุรอานอย่างแน่นอนฉะนั้นพระนามของอัลลอฮ์อย่างมากมายที่ถูกระบุเอาไว้ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ผู้ทรงอภัยโทษอัลลอฮ์รักในการอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงโกรธกริ้วกับผู้ที่กระทำผิดต่อพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอผู้ทรงให้ กับบ่าวของพระองค์ที่ได้รับความพึงพอใจนี่คือลักษณะต่างๆมากมายที่ถูกกล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานฉะนั้นพี่น้องครับเราก็จะสรุปให้พี่น้องได้ฟังว่า หนึ่ง เตาฮีดอัลรุบูบียะห์คือเตาฮีดที่เราจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์นั้นคือผู้จัดการผู้บริหารผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกับพระองค์เอง สอง เตาฮีดอัลอูลูฮียะห์หมายถึงว่าเราจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์ในเรื่องของอิบาดะห์ สาม เตาฮีดอัสมะวะซิฟาต การยึดมั่นเชื่อมั่นในพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ตามหลักฐานที่มีปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหลักฐานที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีการตีความไม่มีการบิดเบือน นี่คือความหมายของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในสามประเภทด้วยกัน